สวัสดีค่ะคุณแม่หมอหน่อยจากเพจ drnoithefamily อีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับคุณแม่เข้าสู่สัปดาห์ที่ 35 ของการตั้งครรภ์หรือสัปดาห์สุดท้ายของเดือนที่ 8 แล้วนะคะ อีกเดือนหนึ่งก็จะเจอลูกน้อยแล้วนะคะ คุณแม่ยินดีด้วยค่ะ ในสัปดาห์นี้ลูกน้อยของเราจะเป็นยังไงบ้าง ในสัปดาห์นี้ลูกน้อยของเรามีขนาดยาวประมาณ 18.2 นิ้วนะคะ หรือขนาดเท่าผลเมลอนลูกเล็ก ๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ความยาวของลูกไม่เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ แต่น้ำหนักตัวของเขายังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณแม่ยังคงต้องบำรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของลูกน้อยของเรานะ ในตอนนี้เด็กหลายคนก็กลับหัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แม้ว่าจะมีเด็กบางคนที่ไม่ยอมกลับหัว คุณหมอก็จะมีการติดตาม และอาจจะมีเทคนิคในการช่วยให้ลูกของเรากลับหัว หรือถ้าไม่กลับหัวจริง ๆ คุณหมอก็จะมีเทคนิคในการรองรับนะคะ ว่าถ้าต้องคลอดออกมาสามารถคลอดแบบธรรมชาติได้ไหมหรือต้องผ่าตัดคลอดออกมาค่ะ คุณแม่สามารถติดตามกับคุณหมอที่ดูแลได้เลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ลูกน้อยของเราได้มีการพัฒนาทักษะต่างๆ เพื่อเตรียมเดบิวต์ออกมาข้างนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจ การกลืนนะคะ หรือว่าการขยับร่างกายต่างๆนะคะ การดูดก็สำคัญมากๆเลยที่เขาจะได้ดูดนมเก่งนะคะ ในช่วงหลังคลอดค่ะ ในสัปดาห์นี้ลูกน้อยของเราจะยังมีโครงการนอนเป็น pattern นะคะ โดยเขาจะมีการนอนหลับที่มากกว่าการตื่นนะคะ ดังนั้นความสำคัญก็คือการนับลูกดิ้นก็สามารถช่วยติดตามสุขภาพของลูกน้อยได้อย่างต่อเนื่องนะสำหรับตัวคุณแม่เองในสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในสัปดาห์นี้คุณแม่จะมีอาการแทบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการท้องผูก บางคนมีอาการกรดไหลย้อน บางคนปัสสาวะบ่อย ปวดตามแขนขา อาการต่างๆ จะมาแทบทั้งหมดในช่วงไตรมาสสุดท้ายหรือว่าเดือนสุดท้ายของการตั้งครรภ์นะคะ แต่คุณแม่สู้ๆนะคะ อีกไม่นานอาการต่างๆ เหล่านี้ก็จะดีขึ้นค่ะ คุณแม่ท่านไหนที่มีอาการท้องผูกนะคะสำคัญมากๆเลยดื่มน้ำเยอะๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ทานอาหารกลุ่มไฟเบอร์ก็สามารถช่วยได้ ที่สำคัญโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกก็สามารถช่วยให้ระบบขับถ่ายของคุณแม่ดีขึ้นด้วยนะคะ คุณแม่หลายท่านนะคะ อาจจะเริ่มมีอาการเจ็บครรภ์เตือนนะคะ หรือว่า Braxton Hicks Contraction ซึ่งหมอหน่อยเคยเล่าไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ให้คุณแม่สังเกตให้ดีนะคะ ในช่วงตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป เพราะว่าบางท่านจะสับสนระหว่างเจ็บครรภ์เตือนกับเจ็บครรภ์จริงนะคะ ก่อนหน้านี้หมอหน่อยพูดถึงเจ็บครรภ์เตือนมาแล้ว รอบนี้นะคะจะมาให้คุณแม่สังเกตการเจ็บครรภ์จริงนะว่าจะเป็นยังไง การเจ็บครรภ์จริงนะคะ คุณแม่จะมีอาการเจ็บครรภ์นะคะ ก็คือมีการบีบรัดของมดลูกนะคะ อย่างต่อเนื่องเป็น pattern อย่างชัดเจนค่ะ โดยส่วนใหญ่คุณแม่สามารถสังเกตได้เลยว่าอาการมันจะเป็นบ่อยขึ้น นานขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้นนะคะ เช่นเป็น 20 นาที เป็น 10 นาทีแบบนี้ค่ะ เป็นอาการเจ็บครรภ์ที่อาจจะเป็นเจ็บครรภ์จริงนะคะ แนะนำว่าคุณแม่ควรจะรีบไปโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอเช็คในทันทีค่ะ คุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่เตรียมกระเป๋าไปโรงพยาบาลแนะนำเตรียมได้เลยนะคะ คุณแม่ท่านไหนที่ยังไม่ลาคลอดให้เตรียมลาคลอดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวฉุกละหุกขึ้นมาอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ค่ะ พยายามวางแผนให้ดีนะคะ เราจะได้เตรียมพร้อมในการเป็นคุณแม่ให้ happy ที่สุดค่ะหวังว่าคุณแม่น่าจะชื่นชอบเนื้อหา Week by Week Pregnancy ของหมอหน่อยนะคะ คุณแม่ท่านไหนถ้าอยากศึกษาเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยในเว็บไซต์ของหมอหน่อย www.drnoithefamily.com หรือว่า www.loveproteinth.com และสามารถสะสม Week by Week Pregnancy Card ได้ใน Love Protein นะคะ แล้วก็สามารถติดตาม Love Protein ได้ในทุกช่องทางนะ Love Protein แล้วก็หมอหน่อยนะคะ จะร่วมเดินทางไปกับเส้นทางคุณแม่ด้วยกันนะคะ เราอยากจะให้คุณแม่เป็นคุณแม่ที่มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง ตลอดเส้นทางของการเป็นแม่เลยค่ะ แล้วมาติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์ที่ 36 ของการตั้งครรภ์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหมอหน่อยไว้ด้วยนะคะ จะได้มีเนื้อหาดีๆมาให้คุณแม่อย่างต่อเนื่องค่ะ วันนี้หมอหน่อยไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันนะคะ คุณแม่ บ๊ายบายค่ะ